สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมมือถือนะครับ ชื่อเกม ตำนานอัคคีเพลิงนะ เป็นภาษาไทยนะครับ แต่ชื่อ ชื่อภาษาอังกฤษจำไม่ได้ละ ไฟล์อะไรสักอย่างนะครับผม มาดูตัวละครกันก่อนนะครับ สายแรกคืออัศวินนะครับ นี่อัศวินก็จะมีนักรบเพลิงนะครับ ผู้กล้าโล่ แล้วก็ เทพ อัศวินเซนนะ มันจะมี ประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ หนึ่งอาชีพอะมันจะมีแยกย่อยเป็นสายเป็นไอเนี้ยให้เลือกอีกนะครับ นี่เนี่ยปีศาจมืดนะ เริ่มต้นอะไรพวกเนี้ย นะครับ มามาดูนักเวทกันหน่อยนะ นักเวทนะครับ นี่ นี่ครับ ผู้หญิงนักเวทนี่มันดูเท่จังวะ ฮะ ดูปีศาจมืดดิ ดูร่างปีศาจมืดดิ โอ้โห เข้าท่านะ ดู Ranger หน่อยดิ Ranger เป็นผู้หญิงนะครับ นี่ โอ้โห ว้า เข้าท่า มาดูปีศาจมืดสิ ดูทรงปีศาจมืดสิ นี่นะ เลือกได้เลย อันนี้อะไรคนป่า โอ้ นี่ครับตัวละครนะ ผู้คุมดารา ดูแบบไวๆแล้วกันนะครับ โอ้เป็นผู้หญิงนะ ส่วนไอ้สองอันนี้ยังไม่ยัง ยังไม่เปิดนะครับ ผมชอบนักเวทว่ะ นักเวทดูเท่มากเลย เนี่ย ดูหุ่นเดี๋ยวเหมือนเซนเซย่าเลยนะเดี๋ยวเปรียบเทียบกับอัศวินใหม่สิ ดูหุ่นอัศวินก่อน อัศวินดูถึกนะ นี่อัศวินดูถึกไป เดี๋ยวผมเอาเอานักเวทแล้วกันนะครับ ไป มันเลือกได้เลยไหม เริ่มต้นกับปีศาจมืดเนี่ย นะ จอมเวทน้ำแข็งกับ นักเวทมนตราแล้วก็ทูตแห่งธาตุ มันจะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะ เห็นไหม เอาเป็นนักเวทมนตราแล้วกันนะ อ่ะ ถัดไปนะครับ นี่ ก็สามารถมา edit นะครับ เนี่ย อะไรพวกนี้ได้นะ โอ้ นี่ผมยาวนะครับ มีรูปร่าง มีใบนงใบหน้าทรงผมตัดแต่งได้นะครับ ส่วนผมเอาเอาแบบนี้นะครับ อืม บันทึกได้ไหม อ่ะละ ชื่อผู้แต่ง อันนี้คือเป็นข้อมูลส่วนตัวของท่าน อันนี้ชื่อผู้แต่งอยู่ ยังไงวะ ต้องบันทึกไหม ไม่แน่ใจ อ่ะลองเข้าสู่เกมดูก่อนดีกว่า ชื่อนี้ ชื่อนี้ใช้แล้ว ชื่อนี้ถูกใช้แล้ว เอา เดี๋ยว เราต้องใส่ชื่อไหมมา Sky ไนน์ นะครับ ที วี นะ ยืนยัน ยืนยัน อ่า ชื่อคลังข้อมูลไม่ต้องเว้นวเว้นว่าง สงสัยมันจะไม่ให้ ไม่ให้พิมพ์ใหญ่นะ Sky ไนน์ ที วี อ่ะลองดูซินะครับ ยืนยัน ตึ๊บ สงสัยไม่ให้ใส่ตัวเลขนะครับ <laughs> S N J P P N แล้วกัน ยืนยัน อ๋อ ข้างบน ข้างบน ข้อมูล ก็ Sky ไนน์ ที ใส่แล้วกันนะครับ Sky ไนน์ ที วี นะครับ อืม ลองดู เอาข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างเป็น Sky ไนน์ ที วี ด้วยแล้วกัน อ่า เนี่ย ยืนยันไป บันทึกสำเร็จนะครับ ยืนยันนะครับ โอเค ไป เข้าเกมเลยนะ ชื่อนี้ถูกใช้แล้ว ยืนยัน เอ้า เดี๋ยวเนาะ อะไรเนี่ย อ๋อ นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ โถ่เอ้ย นครินทร์นะครับ อืม Sky ไนน์ ที วี นะครับ เออ ต้องเป็นตัวนี้นะครับ ตกลง เออ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ มาเข้าเกมเลยนะ ไปนะครับ แม่เราก็งงซะตั้งนานนะครับผม มาดูบรรยากาศในเกม เกมมีภาษาไทยนะครับ น่าจะเล่นได้ง่ายๆอยู่นะครับ น่าจะไม่ยากครับ ใครที่อ่าน เนื้อเรื่องก็อ่านนะครับ ก็น่าจะเพลิดเพลินไปกับเนื้อเรื่องนะ ส่วนผมก็เหมือนเดิม กดข้ามตลอด แล้วก็ไปงงเอาข้างหน้าเอานะครับ <laughs> เริ่มการเดินทางได้เลยนะครับนะฮะ ปึ๊บ นี่
ในวันแห่งโทสะในห้วงสุดท้ายของกาลเวลาสรรพสิ่งทั่วสวรรค์และพิภพจะถูกเผาผลาญจนสิ้นตามคำทำนายของโอดินความมืดจะไร้ซึ่งจุดจบ
โอ้เกมเป็นออโต้นะเนี่ยนะครับ นี่ครับวิ่งไปเองเลย นี่เหาะไปเองด้วยนะครับ นั่น นี่ครับ ก็มีกระตุกนิดหน่อยนะครับ ผมใช้อีมูในการเล่นนะครับ นี่
คลิกปุ่มด้านขวาเพื่อติดตั้งอาวุธ
สวมใส่อุปกรณ์นะครับ quest สำเร็จนะไป แล้วก็วิ่งไปเองเลยนะครับ นี่เห็นไหม เราสามารถเปลี่ยนหมุนดูภาพได้นะครับ โอ้ ไปแล้วครับ ช่วงนี้ก็คนวิ่งกัน
เติมครั้งแรก
พล่านไปหมดนะครับ
รับทันที อาวุธระดับตำนาน
โอ้นี่ไง
แฟชั่นสุดแรง และไอเทมหายากมากมาย
ชึบ
ยิ่งเติมไว
รับทันทีอ่ะ
ยิ่งได้เปรียบ
รับทันที โอ้ นี่ขายของรับฟรี เรียบร้อยนะครับ เอาไป เอาไป โอเค ลุยต่อครับ
เขาผู้นั้นทลายพันธนาการ ฉีกทำลายโซ่ตรวน
อืม
กูร้องอย่างบ้าคลั่งเปรียบด้วยโทสะและความเคียดแค้น
อันนี้มีโหมดอะไรเนี่ย
เริ่มต้นด้วยความสั่นสะท้านแห่งความหวาดกลัวและเป็นผู้ตัดสินบทแห่งแสงสว่างให้สิ้นสุด
โหมดอะไรวะออโต้อ๋อโหมดออโต้นะครับ โอเค ไปเลยนะครับ ไปเจอกับ โอ้โห หมาป่าตัวเริ่ม มาดิ ซัดเลย โอ้โห โดนเป่าไฟ skill ก็จะไอ้นั่นเองเลยนะครับ เราสามารถเล่นเองได้นะครับ หรือว่าเล่น auto ก็ได้นะ ก็สวมใส่อุปกรณ์เข้าไป สวมใส่เข้าไปนะครับ นี่ไปเลย ยามเย็นที่เปื้อนเลือดค่อยๆเลื่อนหาย เอาละออกเดินทางเฉยเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เกมตัวนี้ก็จะ ไม่มีอะไรยากนะครับ เพราะว่าเป็น auto นะ ผู้คนก็จะออนไลน์นะครับ วิ่งไปวิ่งมานะ ป้องกันนะไหมเรามีคำว่าป้องกันอยู่ข้างหน้าวะ เนี่ย โหมดต่อสู้ อ๋อ ช่วงนี้เรายัง โดนไอ้นี่อยู่นะครับ โดนบล็อกโดยผู้เล่นใหม่อยู่นะครับ ยังไม่เปิดโหมดนะครับ
คลิกปุ่มใต้รูปโปรไฟล์เพื่อท้าทายปลุกพลังสปิริต
ที่แบบว่าไอ้นี่ไง เนี่ย เนี่ยเลเวล
ปลุกพลังสปิริต
โหมดต่อสู้
จะได้รับ อี เอ็กซ์พีจำนวนมาก
โหมดต่อสู้จะเปิดเมื่อเลเวล หนึ่งร้อยนะครับ อืม ตอนนี้ก็เราโดน เราโดนป้องกันอยู่นะครับ เรายังไม่สามารถเข้าโหมดต่อสู้ได้นั่นเองนะครับ ไปเลยนะสนทนาเอา auto ดีครับ พ่อ ทำไมไม่ auto ให้ผมแล้ว นี่ไง auto เลย อ๋อ มันมีไอ้ quest ขึ้นมาครับ ไปท้าทายกันนะครับ ไป ท้าทายบอสครับ นี่ โอ้โห นักเวทครับ นี่ครับ สบายสบาย โอ้ โดนจบดี โอ้โห ชนะได้ง่ายๆเลยนะครับ ไปออกจากฉากไป แล้วก็กดออกไปนะครับ อัคคีพง ไปครับ ไปที่ quest ต่อเลยนะ นี่ครับ ก็วิ่งไปของมัน โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็เสพในเรื่องไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะ นี่ครับ โอ้นักเวท ยิงแบบ ยิงแบบไอ้นี่ เลเซอร์ นะ ไปต่อเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เกมตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบ auto
ท้าทายปลุกพลังสปิริตต่อเนื่อง ปลดล็อกวอลคิรี่
ก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ
รับ อี เอ็กซ์ พีอย่างมหาศาล
นี่ ไปท้าทายเลย แล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนี่แหละครับ นี่ โอ้โห มุมมองมันหมุนได้อย่างเดียวนะ มันดูต่ำไม่ได้นะครับ ไปเลย เสร็จยัง คืบหน้า อีเวนต์ โอเค ออกเลยนะ ไปดูต่อครับ
ท้าทายปลุกพลังสปิริตต่อเนื่องปลดล็อกวอลคิรี่
อ๋อต้องท้าทายอีกเหรอ ให้ครบเหรอ
รับอีเอ็กซ์ พี อย่างมหาศาล
มา ลุย นี่ครับ เจอ เลเซอร์เข้าไป นี่ น้ำแข็ง โครม เรียบร้อยนะครับ นี่ แป๊บเดียวนะครับ เวลก็ขึ้นละ ยี่สิบแล้วนะครับ อ่ะ ไปต่อครับ นี่คุยไป quest สำเร็จนะครับ ไปต่อเลย กดข้ามไปเลยนะครับ มีอะไรให้ดาวน์โหลดขึ้นมาเอารับ โอเคครับ ประมาณนี้นะ ก็มียานพาหนะด้วยนะ เนี่ย มีทีม มีอะไรพวกนี้นะ สร้างทีม จัดการทีม เพื่อที่จะต่อสู้นะครับ มาอัปเดตชุดนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ส่วนแชท แชทผมขอปิดได้ไหม โลกก็ปิด ทีมก็ปิด ระบบก็ปิด กิลก็ปิด ปัจจุบัน แชทปิด เออ ลองดูถ้าปิดแล้วมันจะหายไปไหม เออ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 ฟึบ
คลิกที่นี่เพื่อรับรางวัลตามเลเวล
ฟึบ เอา ข่าวก็ไม่เอา โอเคครับ สนทนาเลย อ่ะ มีโบนัสขึ้นมาครับ ก็รับป้ายนะครับ โอ้ ตัวละคร อย่างจับ ไปต่อครับ ท้าทายต่อเลยนะ นี่มา เก่งแค่ไหน เจอดิจิตอล เรียบร้อย ชนะไปง่ายๆ ช่วงนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อืม ไปต่อไหม หรือว่าเขาให้ออกก่อน โอเค เอาท้าทายได้ เอาท้าทายอีกก็ได้ครับ มาเลย บอทโหดแค่ไหน ไม่กลัว นี่ damage นิดเดียว นี่ไง ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ อืม เป็นไง สุดยอดนะ ท้าทายอีกสิ ไม่รู้ว่าผ่านหรือยังนะ ไม่ได้ดูเลย โอเค ออกจากชาย เอาพ่ายแพ้เอาตายเลย <laughs> เอ้ย เราทำ quest ก่อนนะครับ เรายังเหมือนเมื่อกี้เรายังอ่อนแออยู่นะครับ เจอบอสตัวล่าสุดแตกเลยนะครับ เอาละ quest สำเร็จครับ ไปต่อเลย ประมาณนี้ครับ กราฟงกราฟิกนะ นี่ครับ อืม
ปราบบอสราชาปีศาจรับอุปกรณ์สุดแกร่ง เพิ่ม บี พี ได้มหาศาล
ท้าทายบอสครับไป อู้ ตัวนี้ฉัน โอ้ มา มาดิมา โอ้มาเป็นกองทัพเลยเหรอ นี่ไงเจอ skill นี้เข้าไป นี่ครับ เฮ้ยไม่เท่าไรนี่นะบอสปรากฏแล้ว นี่ไงมาดูสิ เจ้า พ่อก็เลยก็เลย โอ้ยเอานี่ไปกินโอ้ damage แปดร้อยเลย โอ้เลือดมีหลายหลอดด้วยนะครับ ซัดไป นี่นี่โอ้ย เลือดเราอยู่ไหนวะ เลือดเราอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเลือดเราอยู่นี่นะครับ ยังไหวอยู่นะสี่พันกว่าเนี่ย เรียบร้อยนะครับ ชนะไปนะประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือ ตำนาน เทพอัคคีนะ ไปลุยต่อเลยนะครับนี่เราได้มาแล้วนะครับ นี่สุดท้ายเราได้ยานพาหนะนะครับโอ้โหกดใช้เลยนะครับ
ยินดีด้วยที่ได้รับพาหนะสุดแกร่ง
อันนี้เปลี่ยน
อัพดาวพาหนะจะเพิ่ม
เป็น
บี พี อย่างมาก
Subtion เหรอ Subtion คืออะไรสวมใส่ยานพาหนะเหรอ กำลังใส่ ซึบตึบตึบ อัปเดตดาวโอเค เอาละไปต่อครับ ได้รับ สี่พัน นี่มามาแล้วนะครับนี่ยังไง เอ้ยโคตรเท่แล้วก็จางหายไปเลยนะ นี่ยานพาหนะมีขึ้นมาให้เราดูนะครับแล้วก็รับของรางวัลนะยานพาหนะมันยังมีปลดล็อกไปอีกเรื่อยๆนะ ยังไงมีกิวมีอะไรพวกนี้นะครับ หมอพาหนะอันนี้อันนี้เป็นเอ่อ ตัวละครมั้งนะครับ ตัวนี้เป็นปีกนะครับอืมไม่ใช่ว่ายานพาหนะจะอัปเดตนะครับแต่ว่ามันมีของรางวัลอื่นๆให้เรานะครับปะท้าทายสักทีที่ เมื่อกี้เราตายเพราะตัวนี้หรือเปล่า โอ้ สี่หลอด สามหลอดนี่ไม่เท่าไหร่นะเรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับ ท้าทายเหรอไป มาดูสิโอ้โหตัวบอสแต่ละตัวครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอ้โหแล้ว นั่งยืนอยู่ไกลด้วยโอ้โห damage แรงดีนี่ครับเรียบร้อยนะ สบายๆนะครับ อืม ออกไปก่อน มา ลุยต่อนะครับ ไปคุยเลย เฮ้ยได้อะไรอ่ะ โอ้โห อุปกรณ์สวมใส่เลยนะครับ ถุงมือถุงมือ แก้วพลังลบเพิ่มขึ้นแล้วครับเปลี่ยนให้เปลี่ยนอะไร อุปกรณ์เหรอ
ตีบวกอุปกรณ์สามารถเพิ่มบีพี
มามาดูหน่อย กดสร้างตีบวกอ๋อตีบวกอุปกรณ์นะครับ
ได้อย่างมาก
เรียบร้อย เสร็จสับนะครับไป อุปกรณ์เรามีตีบวกด้วยนะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรยาก ก็เล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ
เสียงเรียกจากเทพเจ้าแห่งยุคโบราณดังก้องข้างหู
เพลินๆนะ ก็มีทีมมีอะไรแหละนะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ
บัดนี้ ให้เธอจุติมาร่วมรบเคียงข้างเจ้าเถิด
นี่ไง ตูม ตูม skill เราออกทีอยู่แล้ว โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลย สำเร็จ อีกอันนึงเหรอ อุ้ย นี่นี่เราจะได้ตัวละครหรือว่า ไม่ใช่ได้ตัวละครหรอก มันเป็นด่านหรือเปล่า ตัวเนี้ย โอ้โอ้โอ้ยเรียบร้อยครับ นี่ นี่เราได้มาแล้วตัวนี้
ยินดีที่ปลดล็อกวาคิรีสุดแกร่ง
skill นะครับนี
รีบอัพดาวและส่งเธอลงสนามรบ
่ โอ้ สวยเกิน ทันแห่งแสง ว้าว แสงสว่างขาวบู๊นะ โอเคนะครับ มาลุยต่อ
ยินดีที่ปลดล็อกวาคิรีสุดแกร่ง
เปลี่ยนให้เปลี่ยนอะไรอีก
รีบอัพดาวและส่งเธอลง
เทพธิดา
แสงศักดิ์สิทธิ์
สนามรบ
นะครับ
แห่งแสงจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ
ฝึกฝนเนาะโอ้ ฝึกฝน ฝึกฝน อัพดาวให้เทพธิดาหน่อย นี่นะครับ ออกรบดูสิ ไป ชึบ นี่ คนเดิมปะเนี่ย
ข้าจะจบสิ้นลงพร้อมเกียรติยศและศักดิ์ศรีอันล้นพ้นแต่ได้ถือกำเนิดอีกครั้งด้วยแสงแห่งเจ้า
อ๋อมาด้วยกันเหรอ
จากนี้ไป พวกเราจะยังคงปกป้องโลกใบนี้ต่อไป
โอ้ยเสียงในเกมก็เป็นภาษาไทยนะ พอดีผมเปิดเสียงเบาผมไม่ได้ยิน ผมเพิ่งได้ยินเมื่อกี้นี่เองนะครับ
มวลคัมภีร์เพลิงต้นกำเนิดกำลังเปล่งประกาย
อ๋อเขาเป็นผู้ช่วยเราเหรอ
ต้องมีข้อมูลใหม่ปรากฏแน่นอน
นี่นะครับ สุดยอดเลย เชื่อมโยงอดีต อะไรพวกนี้ โอเค โอ้ เกมไปไวมาก โดยที่เราไม่ได้อ่านอะไรเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเนื้อหามันมีอะไรบ้างนะ นี่ครับแล้วก็ไปดุมๆเลยทีเดียวเชียวนะครับ
ในที่สุด เจ้าก็กลับมา ภายใต้นิมิตของราชัน เทพอนาคตเป็นของพวกเจ้าแล้ว
นี่ นะ
สลีปเลสเริ่มต้นจากการถูกทอดทิ้งไว้ระหว่างสวรรค์และพิภพยืนหยัดจนถึงที่สุดแม้ต้องสลายไปดังหมอกควันในอดีตก็ตาม
รีบมอง
นี่คือเกียรติยศอันสูงส่ง คือความหวังที่เหล่าเทพได้ฝากไว้
นี่อะไรวะ ล่าง ก่อนล่างครับ โอเคยัน วี ไอ พี อะไรสักอย่างนะครับ อืม เคยมีได้ วี ไอ พี ด้วยเหรอ ฮะ เราเอาอะไรไปซื้อป่ะน่ะ เออ ไม่เอานา เออเออเออ
จงแบกรับเกียรติยศที่เป็นของเจ้า แล้วก้าวเดินต่อไป พลังของ
คลิกปุ่มเพื่อรับรางวัลท่องเที่ยวรอบโลก
มาดูที่กล่องตัวนี้ครับ
รับ เอ็กซ์ พี จำนวนมาก และไอเทมหายาก
อืม ระบบอธิบายภาษาไทยด้วยนะ ไม่ได้อ่าน ไม่ได้ฟังนะครับ มันเสียงเบานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ไปท้าทายอีกที มา ลองดูสิ นี่ครับ อยากได้ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้มาช่วยได้ไหม <laughs> โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมใครอยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นดู เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอเกมดีๆมาใหม่ หรือว่าน่าสนใจก็จะมาแนะนำแบบนี้ทุก ครั้งไปนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม